ตอนนี้เราอยู่กันที่โรงเรียนครับ
ครับอร่อยไหมอร่อยอ่ะน้ำหนักผมขึ้น10 โล
อาหารที่ดีส่งเสริมความแข็งแรงแข็งแกร่งให้กับกำลังพล พบกับทัพไทยทูเดย์อาหารที่มีคุณภาพตามหลักโภชนาการ จะเป็นตัวที่ช่วยส่งเสริมให้กำลังพลของเรานั้นมีความแข็งแรง และเมื่อกำลังพลแข็งแรง กองทัพก็จะเข้มแข็งตามมาค่ะ ทรายจะพาทุกๆคนตามไปดูอาหารของน้องๆพลทหารแบบเรียวๆกันเลยทีเดียว ตามไปดูกันดีกว่าค่ะ
ชวนมาเต้นรำทำครัว ไม่ต้องกลัวมาเข้าครัวด้วยกัน อยากจะชวนมาเต้นรำสักวัน อยู่ด้วยกันมาเต้นรำทำครัว ขาดน้ำพริกกลัวว่าเธอจะเผ็ดไป เปรี้ยวจะหวานก็เตรียมไว้ รอแต่เธอให้กลับมา อยากจะลองกิน
จะเห็นได้ว่าอาหารของน้องๆพลทหารในแต่ละมื้อนั้น เต็มไปด้วยคุณภาพแล้วก็เป็นไปตามหลักโภชนาการ เพื่อให้น้องๆมีความสมบูรณ์ทางร่างกาย พร้อมที่จะรักษาความมั่นคงของชาติต่อไป
การตรวจเลือกทหารเป็นทหารกองประจำการนั้นถือว่าเป็นภาระหน้าที่สำคัญอย่างหนึ่งของชายไทยในการรับใช้ประเทศชาติและประชาชนครับ เพราะฉะนั้นกองทัพเองอยากหาคนที่มีขีดความสามารถ คนที่มีความสมัครใจมาสมัครเป็นทหารกองประจำการ มาร่วมกันในการทำงานให้กับประเทศชาติและประชาชนครับ เป็นหน้าที่ของกองทัพครับในการดูแลทหารกองประจำการให้เขามีขีดความสามารถที่ดีขึ้น ทั้งด้านความรู้ ความสามารถทางด้านอาชีพ ทางด้านจิตใจ และก็ทางด้านร่างกายครับ ทั้ง 3 เรื่องนี้ต้องสมดุลกันเสมอ ทางด้านความล้อมครับ สภาพแวดล้อมสวัสดิการที่ดีเนี่ยที่เราจะมอบให้อย่างแรกก็คือเรื่องที่พักแล้วก็อาหารครับ ในที่พักอาหารเนี่ยเรามองเขาเหมือนกับว่าเป็นน้องคนสุดท้องของกองทัพ เพราะฉะนั้นตัวผู้บัญชาทุกคนจะต้องลงไปดูแลเอาใจใส่อย่างใกล้ชิดถึงคุณภาพต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นอาหารหรือที่พักครับ